เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
ใจเย็นนะคะแล้วเดี๋ยวหมอมา
ตามหมอยัง
ตามแล้วค่ะ
คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะเขาโดนผึ้งต่อยทั้งตัวเลยอะค่ะคุณหมอ
ครับ เดี๋ยวขอดูอาการก่อนนะครับ ลองขยับให้หมอดูหน่อย ถอดเสื้อแล้วก็เอาเหล็กในออกก่อน
ค่ะหมอ
ญาติช่วยออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคนไข้ลองบิดตัวให้คุณหมอดูนิดนึง ลองดูนิดนึง มีหลายที่นะครับมีคอด้วย ฉีดยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้แพ้ให้นะครับ
ขอทำแผลก่อนนะคะ